หวานอย่างเดียว
สวัสดีจ้า พี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า <laughs> อันนี้พี่โยก็ไปหาเห็ดกลับมาเด้อจ้ะนี่ พอดีพี่โยไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคนหลายหลายจะเต็มป่าเลย เอาเกือบไม่ทันเขาน้องแนนกลับมาก็หิวข้าวหิวน้ำก็เลย
สวัสดีจ้า
กินข้าวกินน้ำก่อนนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็ลูกหลาน
อ้าวลูกหลานนี่
อันนี้ก็แม่ดาน
จ้า
สวัสดีจ้า
น้องต้นกานะจ๊ะนะกำลังพับดอกมงดอกไม้จ้ะ แต่ว่าอันนั้นมีคนสั่งเลยเดี๋ยวจะเฮ็ดนะ1 กิโลในลองยกดูดูนะเขาขายโลเท่าไหร่นี่
200
นี่โลละ200ด้วยจ้ะนี่มีแต่ตุ้มๆจ้ะนี่
ตุ่มตุ่มตุ่มทั้งนั้นเลย สวย
แล้วก็มีเหมือนมีคนสั่งอีกโลหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องแนนกินข้าวกินน้ำจะพี่โยยังไม่ได้กินเลยนี่ นี่ช่วงนี้เป็นวันหยุดเอ้ยไม่ใช่วันหยุดหรอกจ้ะนี่ก็ร้านตรงร้านตีงก็อยู่ด้วยจ้ะนี่อันนั้นก็ร้านสะไผ่ใหม่
ได้ในวันเสาร์เราก็ต้องวันหยุด
ไม่อาย
อันนี้ร้านสะไผ่ใหม่เลยจ้ะนี่ แล้วก็นี่เราจะไปหาเห็ดกลับมา พี่โยก็อยากถ่ายตอนเก็บจ้นแต่ว่า โอ้คนหมอปลาแตกจ้ะเพราะเขารู้ว่าเห็ดออก พี่โยก็ไปเขาคอกมาจากอำเภอนางรองบนเดิมนั่นแหละจ้ะนี่แต่ว่านี่แดดร้อนหลาย พี่โยก็เชิงสั่น
เลยไม่ได้ไปได้เฮ็ดไอ้นั่นทำนี่
เขา
มีเฮ็ดไอ้โคนทำนี่วัน
เมื่อสุดแล้ว
ๆวายแล้ววายแต่วันนั้นแหละ
มันจะงอกทีเดียวนะเฮ็ดโคนน่ะมันค่อยงอกนาน
จ้ะตอนนี้น้องแนนก็ใส่พอลาแต่ว่านู่นเดี๋ยวมีคนโทรมาบอกว่าอยากได้อีกแต่ว่าเอาแบบรวมเลยก็ได้เสียงว่าวันนั้นแบ่งไปให้กินเสียว่าพอถอยรถออกมาเสียงว่าล่างตุ่มเลยร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่าพี่โยไปในงานเราไปช่วยเขาขายนะจ๊ะแบ่งกันกินกันเลย ติดใจเลยเสียงว่ารอบนี้จะซื้อเด้อว่าไม่เอาฟรีดอกว่ะก็เลยเดี๋ยวจะให้น้องแนนเลือกให้พวกเห็ดไอ้โคกเห็ดอะไรก็ใส่ไปได้อยู่ดอกมันแข็งๆดี
นะกันไกลมัน
ก็เขากินเป็นอยู่น้องต้นกากินอะไรนะ
มะม่วงหาวมะนาวโห
โอ้นะ
มืดไป
เป็นยังไงเนาะนี่
คนเดียวเลย
เพทองแทนนี่
สงสัยเปทองแทนเมียแหละค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวน้องนิ้งกับเขากะบายหรือว่ากลางคืนอีกใช่ไหมนี่
กลางคืนวันหนึ่งแล้ว
จะกลางคืน
เป็นเช้า
วัน
พรุ่งนี้ก็หยุดนะจ๊ะแต่พรุ่งนี้พี่โยก็น้องแนนยังไม่รู้ว่าจะมีโปรแกรมไปทางไหนเลยนี่แต่ว่าเห็นที่ว่ารถกระบะที่ว่าจอดข้างๆกันลงก็เหลือใจเขาขึ้นไปบนเขาสูงนู้นนะจ๊ะก็ได้กลับมามีแต่เฮ็ดไอ้ฐานก็เฮ็ดก่อเฮ็ดอะไรอย่างงี้นะ
ทำเอาหมดนั่น นั่นขาดิบมัน
เดี๋ยวรอให้น้องแนกินข้าวเสร็จกันเสร็จแล้วก็จะเดี๋ยวแยกเห็ดไปอีกจัก1 โลแล้วก็ ที่เหลือก็จะล้างแต่เขาว่าเห็ดไอ้ขาเขาว่านึ่งจิ้มน้ำพริกอร่อยแต่พี่โยก็ไม่เคย
เฮ็ดคาเฮ็ดโครกเนาะมีเฮ็ดคาเฮ็ดโครก
มันจะ หืนไหมน้อ
แต่แม่น่ะเรียกเฮ็ดชันนะนี่ถ้าเห็นแม่ก็เรียกว่าเฮ็ดชันดินี่
ที่ฉันจะมียางเนี่ย
อันนี้ไม่มีนี่
อันนี้ไม่มีซ้ำไม่เคยมีย่างดอก
มันมี
เออถ้าบ้านเองน่ะก็อย่างหนึ่งเขาจะเรียกเฮ็ดกะหาด
ดอกเหลืองๆนี่เด้อจ้ะเห็ดขาแต่เขาว่ามันหืนพี่โยก็เลยตอนแรกก็ไม่อยากเก็บมาดอกจ้ะแต่ว่าพี่ที่ไปด้วยบอกว่าโอ้ของแซ่บเลยเอาไปนึ่งอร่อยว่ะ แต่เดี๋ยวให้น้องแนน กินข้าวให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะ
ทางคนลาวเขาก็แซ่บทุกอย่าง
แบ่งแยกเอา
ขนาดเฮ็ดขมยังแซ่บเนาะ
นี่อันนี้เคยกินแล้วนี่อร่อย เค้กขันตอง
เดี๋ยวก็จะเลือกเอาไว้ให้เขาอีกโลหนึ่งนะจ๊ะ
แต่ดอกเดียว
เดี๋ยวมาลุ้นมาดูกันว่าจะได้ไหมก็เท่ากับว่าพี่โยจะได้ขาย2 โลเลยจ้ะวันนี้ไป2 คน ให้น้องแนกินข้าวกันเด้อจ้า ให้น้องแนเตรียมชั่งเลยเด้อจ้ะเตรียมแยกชั่ง
ดูอันไหนดอกแข็งๆนั่นก็จับใส่ใส่ใส่ไปเลยเป็นรวมน่ะลูกเฮ็ดรวมไปเลย
ดอกแข็งๆก็จับไปเลยให้มันพอกิโลนั่นแหละ
จะเต็มตะกร้าแล้ว
จ้ะ นี่จ้ะ วันนี้ช่วงนี้ก็พวกหลานๆก็หยุดงานแล้วก็น้องหนิงก็เข้ากะบ้านจะก็เลยได้อยู่รวมตัวกัน
มีดอกเนี่ยมีสวย
น้องแก้มไปนากับพ่อเด้อจ้ะนี่ ซึ่งว่าไปดูพ่อบ้านเขาวะ
เฮ็ดโคกก็เอาใช่ไหม
วานเขาของเขาหรอว่า
อยากได้สีขาวนะแม่
ช่วยเพื่อนกัน
อ๋อไปช่วยเพื่อนกันแต่ว่าน้องแก้มไปด้วยนะจ๊ะนี่
สีฟูจะสวย ไปไหนว่าเขามีสีขาวขาย
แมรี่ก็
มันมีแต่เป็นกลม
ยังพับดอกเหรียญโปรยทานอยู่นะจ๊ะ
มีแต่แบบกลมมันไม่นั่นดิที่ว่ามันไม่เป็นแบบเนี้ยที่มันอ่อนไป
น้องเนยก็กำลังเลือกเห็ด นี่เห็ดก็เป็นเห็ดกับเขา
นู่นในร้าน
กิน
คอกนะจ๊ะนี่
แล้วสีเดียวอยู่เลยของ
เออเช็คอินมีไหมล่ะ
ช่วงนี้กำลังออกหลายแต่ว่าช่วงที่ว่าพี่โยทำงานน่ะมันออกหลายกว่านี้นะจ๊ะนี่
มัน ไหลละจักกิโลแล้ว
เนี่ยสีขาวเนี่ย
20หรือ 25น้องเน่น
แม่ แม่สีขาวเนี่ย
นี่ก็เป็นเห็ดรวมนี่ก็
พอตรงนี้
ขายกิโลละ 200 เด้อจ้ะนี่
ห้าไรมันสองถุงครึ่งอ่ะ
เขาขายเท่าไหร่
12 บาท
อยากได้
ให้ปิ้งพาไปซื้อก่อน
ตอนเป็นตุ้มดาเยอะนะจ๊ะ
อืม อยากได้ สีขาว ที่รัก
จะถึงแบบนี้สี่ถุงน่ะลูก
รัก ที่รักอยากได้ริบบิ้นสีขาว
ถึง
ถุงละ30
ของฉันยังสามถุงครึ่ง
เดี๋ยวให้น้องแนนเตรียม แยกเห็ดไปให้เขาก่อนเด้อจ้ะ เขาโทรมาสั่งจักกี่พี่โยนอนเปอยู่เขาเลยโทรมาสั่ง แต่พี่โยก็จะกินข้าวก่อนนะจ๊ะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวแต่เช้า โยก็ลืมซื้อข้าวเหนียวซื้ออะไรไปได้เลย
ไปปิ้งพาไปดูก่อน จะเขาเอามาใหม่ยัง
ไหนนะโอ้อันนี้นี่นะ
เลือกเห็ดใส่ถุงกัน
มันจะมีมันหมวนแบบเนี้ย75 บาทหมวนใหญ่แต่ว่ามันไม่มีสีขาว
เฮ็ดพกเอาใช่ไหม
อันนั้นมันนั่นไหมนั่นน่ะนู่นน่ะดอกมันแตกไหมเห็นไหมมองไปมันแต่เออนั่นน่ะมันสุโคตรไหมมันจะไปมันจะ
นี่นะ
อันไหนมันดอกไม่สวยก็ไม่ต้องเอาใส่ไปดอกลูกมัน
ก็มันแข็งอยู่
แดดมันโดน
เห็นมันจะหักนะก็เลยนั่น พวกตุ้มพวกอะไรก็ใส่ไปเลยให้มันได้กิโลนึงนั่นแหละ
จะได้ไม่ต้องด่างมาก
จะให้ไปขึ้นตะโขกันไหนเนี่ย แบบไปกันทางไหนไป
ไม่ใช่มันไปเที่ยวหาดูนี่จะไม่ไปกันไหนไปดูไว้โกนกันนั่นนะ
เห็ดดอกมันพวกนี้สวยๆแต่ว่าเองเอาใส่น้ำแล้วไปเนาะ นี่ก็เห็ดนั่นเด้นี่เห็ดไอ้นะ เห็ดก่อแต่ว่ามันยังไม่แก่มันเลยเป็นสี
มันก่อน
มึงดูได้ไงว่าเขาหิวตั้งแต่ปีที่แล้ว
มันเฮ็ดก่อขาว
อืม
นั่นเด้
หืมแต่มึงถึงมาอยู่ปีนี่
มึงเพิ่งคุยกันปีนี้
อืม
ฮะ
นี่ค่ะนี่ชกคุยดิ
สงสัยในความฝัน
จ้ะเดี๋ยวพี่โยให้น้องแนนเลือกเห็ดไป
ตอนไหนรู้ได้ไง
พางๆก่อนเดี๋ยวพี่โย
รู้ได้ไง
อันนี้ทำไมยาว
รู้ได้ไง
กินข้าวกิน
รู้ได้ไงก่อน
น้ำก่อนเด้อจ้ะนี่มือไม้สั่นไปหมดแล้ว
ยังไม่ลง
หมัวละหมัวละ
จ้ะเดี๋ยวให้น้องแนนนั่นกันเดี๋ยวมาดูตอนล่างอีกทีหนึง จ้ะหลังจากพี่โยกินข้าวอินเซฟซับเรียบร้อย
นั่นไปคนละคันเลย
พี่โยก็อยากกินนี่เดี๋ยวจะของเปรี้ยวๆให้มันแบบว่า โยก็เลยให้น้องต้นกล้าทำไอ้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ให้กินนะจ๊ะเนี่ย เป็นตาแซ่บ น้องแนนก็ แยกถุงเห็ดเอาไว้ไปขายแล้วจ้ะได้2ถุงนะ2โลนี่เลือกอันสวยๆนี่จะไปขายนี่ กิโลละ200บาทนะจ๊ะ ต่อไปน้องแนนก็จะล้าง
เจ้าของก็กินสมหน้าตานี่แหละ
<laughs> แต่ของก็กินดอกที่มันแบบว่าบานๆไปนะจ๊ะ
<laughs> หน้าบานคือชนหา
แต่เขาว่าเห็ดข่าหนึ่งอร่อยแต่พี่โยยังไม่เคยลองวิธีเลยจ้ะ
ต้องบีบแบบทำพริกแบบเปรี้ยวอ่ะแบบเปรี้ยวจิ้มเลยมันจะไม่หืน
ต้องนึ่งเอานะจ๊ะ จะผลงานที่ไปหามามันก็2คนก็ได้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แบ่งขายเอาดอกสวยๆขายก็
อืมเสียดายเลย มาต้องไป ค้างไว้แล้วใส่แขนให้เจ้าล่ะ
เดินวันนี้ก็เชิง จะหลงป่านิดนึงนะจ๊ะนี่พากัน มาลงอีกเขาอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ขึ้น
เห็นรอยรถแล้วแต่เห็นโยเดินตรงลงมาเนี่ยคิดว่าจะเดินตามโทรศัพท์ก็เลยเดินตามมาเลยไม่พูดอะไร
ขึ้นหนึ่งขึ้นนาแต่ว่าลงตอนลงมาลงข้างหลังเขาลงหลังวัด ตอนขึ้นขึ้นนาวัดนะจ๊ะ แต่บนเขาสัญญาณก็ไม่ค่อยมีได้เลย แต่ว่ามันก็เป็นเขาที่ว่ามันจบกันเนาะจ้ะก็นั่นแต่ว่าก็จะเดินไกลรถที่จอดหน่อย โยก็เลยให้ดูผลงานที่ได้บัดนี้นะจ๊ะ ได้ก็ประมาณถ้ารวมๆกันก็น่าจะถึง3โลอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าแยกออกอันนั้น2โลแล้วแล้วก็ที่เหลือๆนี่ก็ น่าจะจัก3โล สองคน3โลนะจ๊ะนี่ เพราะดอกเห็ดมันจะไม่มีน้ำหนักเท่าไรดอกจ้ะนี่
มันแห้งแล้ว ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกใส่ได้ ใจก็อยากลองเห็นเขาได้นั่นแต่ก็อยากลองไปหาอีกแต่ว่าก็ <laughs> เดินจะไปลงอีกไหมน่ะนี่ ไปสองคนก็อาจจะ งงทางหน่อย แต่ต้องฝึกไปบ่อยๆจ้ะ
แต่ส่วนมากแค่ก็ได้เท่าตรงที่เอ็งลงน่ะเนาะ
แค่นั้นแหละ
ออกหลายตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นแหละเพราะว่าข้างบนน่ะคนมันเยอะที่เขาบอกว่าเฮ็ดไม่ค่อยได้ดอก
ออกหลาย เขาขึ้นบนกันหมด
หาเคลียร์ข้างล่างเอาก็ยังพอได้อยู่เดะ เพราะตรงบ่อนที่เอ็งได้เห็ดโคนนั่นก็ยังเคลียร์เจออยู่
ก็นั่นดิ ตรงที่เอ็งเก็บแล้วตอนนั้นน่ะกับน้องแก้ม เขาก็ยังไปได้อยู่เขาก็นั่งเคลียร์มันก็ออกมา แต่ไปข้างบนเหมือนดินมันแห้งกว่า
ดินแห้งมันไม่มีความชื้น แต่ขนาดคนที่เขาหาแถวข้างล่างเขายังพอได้อยู่นะ แต่ทางขึ้นเขาอะ
ถ้าเอ็งไปเอ็งก็จอดก็ได้เนาะ
จะ
จอดแบบไล่หา
นั่นแหละแต่ว่าก็ต้องไปลึกๆ
ไม่ต้องเดินเข้าไป ลึกมาก
ค่ะจะลองนึ่งกินดูอย่างที่เขาบอกนะจ๊ะ แต่ว่าเห็ดรวมทั่วไปก็จะ อยากลองต้มแบบ ต้มใส่น้ำปลาร้าต้มแบบ มันแกงเห็ดแกงเปรอะ แต่ว่าอันนั้นมันมีดอกตูมได้ไหมอันถุงที่สองอะหรือมีแต่ดอกบาน
นี่ตุ่ม
จะได้ดูขายราคากัน
ใส่ตุ้มหลายอยู่
จะได้ขาย200ได้แบบว่าสบายใจ
บานไม่ค่อยมีดอก ถ้าบานก็เป็นแต่เห็ดขม
เดี๋ยวให้น้องแนนล้างไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มาจากช่วงน้องแนนล้างเห็ดพี่โยก็นั่งรอ <laughs> นั่งรอเป็นกำลังใจ เลยกินไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่รอนะจ๊ะ อยู่อะไรเปรี้ยวๆให้มันแบบว่าเสียงก็ทำอายนะ เปรี้ยว เปรี้ยวจริงจ้ะ ผ่าเป็นลูกเอาเม็ดเอาอะไรออกแล้วก็ ใส่ น้ำตาลผงชูรสน้ำปลาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตักตูดเลย แซ่บจ้ะ มาจ้ะนี่ใครอยากวะ นั่นหมายไปเอาพาเลยเนี่ย พาบันพาไป เดี๋ยวพี่โยกินอิ่มก็ต้องเดินไปเอาพาก่อนนะจ๊ะมันปั่นไปนานแล้ว โอ้ยแซ่บ มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะเปรี้ยวสุดๆเลย หวานมากจ้ะ เปรี้ยว เก็บปั่น <laughs> เปรี้ยวสุดเลยจ้ะนี่ แต่ก็จะกินหมดถ้วยแล้วจ้ะ ว้า โยจะไม่หมดตกจ้ะนี่ไม่ไหวจริงๆเปรี้ยวมันเปรี้ยวไม่ใช่ไอเราจะ
เป็นตรงนั้น ลูกนั่นเดี๋ยวก็ไม่นั่นไม่ทุกไม่ทันนะมันนั่นไม่ว่าทันแกไม่ทัน เป็นตรงบ้านนั่นนั่น
แม่ไม่มีสีขาว
มีแต่ขาวขาดฟอง
ไปไหนไปร้านไหน
มาสุดอิน
ดอนยุ่ง บอกว่าดอนยุ่งลูก แม่บอกว่าดอนยุ่งค่ะเร็ว
ไม่ไปแล้วร้อน ตอนที่นั่งสบายสบายหน่อย
เออ นี่ก็สบายเถอะ
นอนหมดวันละ
ไป
ทำตก
เปรี้ยวเค็ดฟันเลยจ้ะนี่
โอ้โห
แม่ไม่ได้บอกว่าแม่บอกว่า
สายวัดไหนเธอสายวัด
ไปสืบมาเดี๋ยวนี้
มาเลย
ซื้อมาเลย
เดี๋ยวพี่โยพอก่อนนะจ๊ะนี่ไม่ไหวจริงๆ อันนี้แฟนน้องต้นกล้าก็มาช่วยน้องแนนล่างนะจ๊ะนี่
เอาอย่างนี้มาตัดหงามัน
มากินกล้วยฉาบครับ
อันนั้นอะไรเนี่ย
ร้านติ้งก็เรียกกินกล้วยฉาบเลยจ้ะ ร้านผู้ชายก็นั่งดูไปให้ร้านสะใภ้ก็
นี่นะลูก
น้าแนนล่างนะจ๊ะนี่ แต่ว่าเฮ็ดขาหลายเด้อจ้ะนี่นะ
เหมือนเขาไม่เก็บกันน่ะ
โมหน่อยก็ยังตุ้ม
เขาไม่เอา
หรือเขาไม่เห็นเขาไม่เอา
ไม่เอาเลยเขาว่านักตะกาเขา
บางคนก็เอาเป็นเต็ม
แต่ว่าซุ่มน้องกีนั่นเด้เขาไม่เอารถค้างเองนะ เพราะเห็นแต่เฮ็ดถ่านก็เฮ็ดอะไรที่ว่าเต็ม
เขาแต่เฮ็ดถ่านกับเฮ็ดหน้ามอม
ช่วยกันล้างช่วยกันนั่นไปนะจ๊ะ นาลีก็นั่งพับดอกไม้เหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ ต้นกาก็กินอะไรใหญ่เลยนั่นมะม่วงหาวมะนาวโหกินต่ออีกยังไม่อิ่มอีกเนี่ย ปาติโท
อร่อยใหญ่เลยติดใจใหญ่เลย
อร่อยใหญ่เลยเป็นอะไรน้อนี่
แพ้ทองหรือเปล่า
แผ่ท้องแทนเมียนี่นี่ โอ้วันนี้แดดร้อนจริงนะฝนจะตกไหมน้อนี่
เดดพิลึกพิลั่นโอ้ยแต่งั้นแล้วก็ลำวงไม่สนุกหรอก
ยายห่วงแต่รำวงเนี่ย
เขามีอะไรเล่นนะรำวง
แน่จริงทำไมไม่ไปถึงบ้านงานกับเขา
อะไรฮะเขาว่าอะไรแม่น้ำทำไมจะไม่ถึง
เสมอลืม ก็ไม่เห็นมี
โอ้
กลับก่อน
น่ะจันไหลสดไม่เห็นมี
ไม่ใช่ บทอยู่กันเขา วงดนตรีเขากลับดิ
ไม่ใช
รถแห่เขาก่ลับดินี่
ลำน่ะ
ก็ล้ำนั่นดิ
ลำไม่ถึงเข้าบ้านเขา
แม่น่ะออกก่อนเลย <laughs> ลำออกก่อนหลุดแห่เขาก็ใครก็จะไปถ่ายคนออกก่อนเรา เอาถ่ายคนลำอยู่ก็หลุดเอง
อ๋อมีวงเสมอลืมนี่บัดนี้
เสมอลืม
เสมอรึม เขาให้ไปช่วยตักเก่งอยู่ไปตักเก่งที่จะไปอยู่หน้าเวทีก็ไม่รู้เลย ถ้าดนตรีดีก็อยู่หน้าเวที <laughs> ทิ้งหม้อแกงก็ได้ <laughs> ใครจะเอาหม้อแกงก็เอาเด้อไปแล้วว่างั้น
ก็ให้ไปตักแกงมารีจะไปเต้นด้วยจ้ะนะ
<laughs> เอาหายไปตักแกงก็จะหนีไปถ้าวงดนตรีเล่นนั่นก็จะหนีหายเลย ทิ้งหม้อแกงเข้าไว้เลย เขาบอกให้ไปตักแกงช่วย
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะก็พามาดูวิธีการล่างแล้วก็มาดูเห็ดที่พี่โยไปหามานะจ๊ะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูตอน ทำเมนูกันอีกทีหนึ่งว่าจะทำเมนูอะไรให้กินกันนะจ๊ะเห็ดที่หามาได้ก็แบ่งขายไปได้นะจ๊ะ พี่โยต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า